สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิธิถิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบาทในโอกาสครบรอบ108ปีคณะอักษราศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัย วันนี้เวลา7.25นาฬกา25นาทีสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารมหาจักรีเซรินทรคณะอักษราศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยทรงบาทพระสงฆ์สิบรูปจากวัดปทุมวนารามและวัดพระยายังเนื่องในโอกาสครบรอบ108ปีคณะอักษราศาสตร์ ร่วมกับนายกสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีคณะบดีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีทรงเข้าศึกษาในคณะอักษราศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเมื่อปี2516แล้วทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งในสคณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจัดตั้งวันอักษรศาสตร์ขึ้นตรงกับวันที่สามมกราคมของทุกปีเพื่อน,น้อมรำลึกพระมาหาการุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระเลิกตึกบัญชาการอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัยเมื่อปี2458ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์และใช้เป็นอาคารเรียนของคณะ จากนั้นมีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกําเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันคณะอักษราศาสตร์มีภาควิชา11ภาควิชาเปิดสอนในหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทรปริญญาเอกและหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอกรวมทั้งมีศูนย์ความเป็นเลิศและศูนย์บริการทางวิชาการต่างๆ โอกาสนี้ทรงประดำเนินไปทอดประเนตสินค้าของมูลนิธิมหาจักรีเซรินทร์เพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยปีนี้ได้เชิญภาพวาดฝีพระหัตถ์ปีนักสัตว์มะาเสงปักบนเสื้อโปโลหลากสีได้แก่สีม่วงสีเขียวมิ้นท์และสีอิฐจำหน่ายตัวละ360บาทและกระเป๋าหลากหลายชนิดตั้งแต่กระเป๋าคล้องมือสะพายไหล่และกระเป๋าเก็บอุณหภูมิรวมทั้งเข็มประนามพิไทยย่อสอทโดยรายได้จากการจำหน่าย จะนำไปสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมต่างๆของคณะอักษศรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวรโรกาสให้คณาจารย์เฝ้าทุลอองพระบาท ทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสครบรอบ108ปีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยต่างหูและจี้เงินแท้ลายนกยูงพวงกุญแจอะคริลิกลายนกยูงและสติกเกอร์ a r รซ108 Edition สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิรรศการราชนีนิทัศน์เนื่องในงานฉลอง120ปีโรงเรียนราชินีเวลา13นาฬิกา54นาทีสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนราชินีเขตพระนคร โอกาสตีทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้และทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชินยานุสาวรีสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทอดพระเนตรการแสดงบร,รมถวายพระพรและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการรคุณและผู้สนับสนุนการจัดงานจากนั้นทรงเปิดนิทรรศาการราชนีนิทัศ จัดขึ้นเนื่องในงานฉลอง120ปีโรงเรียนราชินีและเิอพระเกียรติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบ,บรมราชนนาชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานกําเนิดโรงเรียนราชินีเมื่อวันที่1เมษายน2447มีพระราชประสงค์ให้เด็กผู้หญิงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนและพระราชทานโครงการศึกษาไว้คือให้มีความรู้ทางการช่างฝีมือขนาดสามารถประกอบอาชีพได้ ให้อ่านออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและสามารถเขียนให้ผู้อื่นเข้าใจได้มีการอบรมศีลธรรมจมรรยามารยาทส่วนสถานที่เรียนเดิมตั้งอยู่ที่ตึกแถวมุมถนนอัสดางและถนนจักเพชรป่อมาได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ย้ายมาสถานที่สุนันทาลัยบริเวณโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนราชินีได้รับพระมหาการุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมบวงศ์มาโดยตลอดทำให้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ นิทรรศการนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนอาทิราชินีถิ่นสถานที่ตั้งของโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ศักตรการพระบารมีแสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทรงศึกษาที่นี่และสีพิพัฒนการศึกษาการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนําร่องในโครงการศึกษาต่างๆด้วยการพัฒนาคุณภาพวิชาการ การก้าวทันวิทยาการสมัยใหม่แต่ยังคงสืบสารพระราชประสงค์และโครงการการศึกษาที่ได้รับพระราชทานไว้เป็นนโยบายสำคัญในการบริหารโรงเรียนมาถึงปัจจุบัน <c oughs> องค์มนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหาหมุนีวง์พิจิตริตะวันโน วันนี้เวลา9นาฬก55นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจวันพระราชทานศพสมเด็จพระมหาหมุนีวงพิจิตรทิตะวัน,นโนอดีตเจ้าอาวาสวัดสมมนัตวิหารณศสลาเจ้าฟ้าสมมัตวัดสมนัตวิหารซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่25ธันวาคม2567 สริอายุ88ปีพรรษา68สมเด็จพระมหามุนีวงศพิจิตริตาวันโนเกิดเมื่อวันที่24มิถุนายน2479เป็นบุตรของนายแก้วกับนางพ่อเลี่ยนถาวรสุวรรณเมื <whis ky. S 1> państwo, ่ออายุ20 <illustrations> ปีได้อุปสมบทนวัดสมนัตวิหารมีสมเด็จพระวรรณรัตจับทิตาธรรมโมเป็นพระอุปชาสอบได้เปลี่ยนธรรม9ประโยค และสำเร็จการศึกษาปริญญา,าศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยายลัยมหามากุฏราชวิทยายลัยประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์จากมหาวิทยายลัยราชพัฒนสงขลาด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสมนัณวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค16 17- 18ธรรมยุทธและอดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม มีความรู้ความสามารถทางด้านปริยัติและปฏิบัติเขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและถูกตีพิมพ์ไว้มากทั้งยังสอนกรรมฐานให้แก่ภิกษุสามนเณรและประชาชนทั่วไปและเป็นวิทยากรบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามนเณรและศิษยานุศิษย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกราสิ่งของแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนาราธิวาสวันนี้เวลา15.20น,นที่บ้านเลขที่99หมู่ที่1ตำบลป่าลุรูอำเภอสุงไหงปาดีจังหวัดนาราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วาดที่ร้อยตรีตระกูลโทรธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกอนันต์มณีโชติเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานด้านการข่าวและแหล่งข่าวประชาชนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน48 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณสวนปาล์มบ้านโคกตาหมู่ที่1ตาําบลป่าลุรูอําเภอสุงไหงปาดีจังหวัดนาราธิวาสเมื่อวันที่31ธันวาคม2567การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณแก่ครอบครัวของจาอ่าสิบเอกอนันต์อย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2568ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่7ถึง9มกราคม2568พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจร,ริญอริยมรรสัมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระตาตไตรัยว่าเป็นสารณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเสริว,วันวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่8ปกราคม2568ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่7ถึง9มกราคม2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ